สวัสดีครับอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Anti-Aging by Doctor Mart หรือช่อง Dr.Mas นะครับ ช่องนี้ที่มีคอนเซปต์ในเรื่องราวเกี่ยวกับ Your body is the best doctor ร่างกายของคุณคือหมอที่ดีที่สุดในโลกนะครับ มาดูแลทำความรู้จักกับเขา เพื่อให้เขาแข็งแรง อย่าทำอะไรที่บั่นทอนเขานะครับ เพื่อให้เขาดูแลเราไปให้นานเท่านาน เราเชื่อมั่นว่าเซลล์ของเรามีความสามารถในการซ่อมแซมดูแลตัวเอง ให้ห่างไกลจากความเจ็บป่วย ความเสื่อมหรือความชรา หรือแม้แต่การเป็นมะเร็งได้นานที่สุดนั่นเองนะครับ ในวันนี้นะครับมีหัวข้อที่อยากจะนำเสนอจริงแล้วก็อยากนำเสนอมานานแล้วล่ะนะครับ ก็คือในเรื่องของการกินน้ำมันปลา เพราะตอนที่ทำช่อง YouTube ใหม่ๆ มีคนเข้ามาถามเรื่องนี้เยอะมาก แล้วตัวเองก็ลืมไปนะครับว่าเออควรจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็ไปค้นข้อมูลมาให้นะครับว่ามีข่าวลือที่เขาบอกว่ากินน้ำมันปลาแล้วทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะนะควรจะกินต่อนะหรือพอแค่นี้นะครับ ตรงนี้นี่นะครับก็เลยให้เอาข้อมูลมาว่าข้อมูลนี้เป็นจริงนะครับนะเป็นจริงแค่ครึ่งเดียวนะครับเป็นจริงแค่ครึ่งเดียว ครึ่งเดียวยังไงเราไปดูกันนะครับนะก็คือว่าอันนี้เป็นการรวบรวมงานวิจัยนะครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าในทางการแพทย์เนี่ยจะยอมรับอะไรใด ๆ ก็ตาม ต้องมีงานวิจัยนะครับเชิงประจักษ์ให้เห็นชัดเจนนะครับนะซึ่งงานวิจัยอันนี้ก็ตีพิมพ์ในวารสารจาม่านะครับนะเป็นวารสารที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากเลยนะครับ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เองนะครับนะเมื่อปีเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับสองปีที่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็บอกว่าการกินน้ำมันปลา omega สามนะครับนะทำให้เกิดความเสี่ยงของหัวใจเต้นผิดจังหวะ ชนิดที่เราเรียกว่า atrial fibrillation นะครับ atrial คือห้องหัวใจชั้นชั้นห้องหัวใจช่วงบนนะครับ แล้ว fibrillation ก็คือว่ามันเต้นแบบพิ้วๆๆไม่เป็นจังหวะนั่นเองนะครับนะซึ่งภาวะนี้เนี่ยนะครับงานวิจัยอันนี้รวบรวมจากงานวิจัยหลัก สี่ งานวิจัยนะครับ ซึ่งงานวิจัยหลัก สี่ งานวิจัยนี้ เขาเขียนตามนี้นะครับ ขอขอเล่าตรงนี้นะครับ ขอเอาเป็นภาษาอังกฤษมาเนาะเพราะไม่อยากให้มันผิดเพี้ยนนะครับ แต่จะชี้ตัวเลขให้เห็นนะครับว่ามันหมายความว่ายังไงนะครับ การวิจัยอันแรกซึ่งมีเอ่อเขาเรียกว่ามีน้ำหนักมากพอสมควรเลยนะครับ คืองานวิจัยที่เรียกว่า Strength นะครับ Trial นะครับ คือการศึกษาในเนี่ยเขาจะเป็นตัวย่อของเขาละนะครับ ในงานวิจัยนี้ใช้คนเข้าอยู่ในงานวิจัยถึง หมื่นสามพัน คน หมื่นสามพัน คนนึกดูนะเยอะนะไม่น้อยนะนะครับ แต่คนไข้กลุ่มนี้เป็นคนไข้ที่มีโรคหัวใจและหลอดเลือดแล้วนะครับ หมื่นสามพัน เยอะ แต่คนไข้กลุ่มนี้ไม่ใช่คนทั่วไปไม่ใช่พวกเรานะ คือคนที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วนะครับ แล้วเขาแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คืองานวิจัยที่จะน่าเชื่อถือเนี่ยจะต้องมีการแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม แล้วมีการเปรียบเทียบกันนะครับ โดยสองกลุ่มนี้ต้องพยายามให้เหมือนกันทุกอย่าง และเปรียบเทียบตัวแปรตัวเดียวก็คือการกินน้ำมันปลากับไม่กิน ดังนั้นกลุ่มหนึ่งที่เขากินเนี่ยนะครับก็คือเขากินน้ำมันปลาที่มีส่วนผสมของ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่เนี่ย ในปริมาณที่สูงมากนะครับสูงเท่าไหร่สูงคือสี่กรัมนะครับเราลองนั่งนึกดูนะว่าเรากินน้ำมันปลากันเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ประมาณหนึ่งกรัมนะครับถ้าแนะนำให้สูงสูงก็คือประมาณ สองถึงสาม ไอ้ สามถึงสี่ เนี่ยเป็นคำแนะนำในคนไข้โรคหัวใจนะครับนะเพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้ก็มีมีแนวโน้มว่าโอเคมีคำแนะนำอยู่ว่าในโรคหัวใจอาจจะต้องกินสูงหน่อยนะประมาณสี่กรัมต่อวันแล้วเขาเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งคือกินน้ำมันหลอกน้ำมันหลอกที่เขาใช้คือน้ำมันข้าวโพดนะในงานวิจัยนี้นะ หนึ่งหมื่นสามพัน คนแบ่งเอาเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งประมาณ หกพัน นะกลุ่มหนึ่งกินน้ำมันปลาอีกกลุ่มหนึ่งกินน้ำมันหลอกคือน้ำมันน้ำมันจากข้าวโพดนะครับแล้วนอกนั้นคือพยายามให้มันมีความคล้ายกันหมดไม่ว่าจะเป็นเพศไม่ว่าจะเป็นอายุไม่ว่าจะเป็นสถานะของโรคไม่ว่าจะเป็นความอ้วน โรคเบาหวานไขมันความดันอะไรคงจะมีคล้ายๆกันนะนะครับเพื่อไม่ให้ ปัจจัยเหล่านี้มาเป็นปัจจัยตัวกวน ผลนะครับเขามีการศึกษาติดตามไปสี่สิบสองเดือนค่าเฉลี่ยคือสี่สิบสองเดือนเรานับดูประมาณกี่ปีประมาณสักเกือบสี่ปีเนาะเรากินน้ำมันปลาไปสี่ปีนะครับผลที่เกิดขึ้นคือในเรื่องของการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดไม่แตกต่าง อ่าดังนั้นตรงนี้จะเป็นจุดอ่อนเลยที่คนจะมาโจมตีเลยนี่ไงกินแล้วไม่เห็นจะต่างเลยคำถามคือการป้องกันพวกนี้บางทีเนี่ย เอาตรงๆนะนะเอาตรงๆว่าหลอดเลือดมันพังไปแล้วอะนะครับหลอดเลือดมันพังไปแล้ว นะครับคุณจะมาป้องกันเนี่ยนะครับบางทีมันสู้ยาไม่ได้หรอกเอาตรงๆนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าบอกผลในแง่ของการป้องกันดูที่สี่ปีอะ มันก็ดูไม่ออกไหมป้องกันนะจะสี่ปีเลยเหรอนะป้องกันไม่ให้แก่อย่างเงี้ยนะกินไปสี่ปีอ่ะกินไปหนึ่งปีมาดูซิใครแก่ใครไม่แก่มันไม่ได้ไงบางทีมันก็ยังวัดไม่ค่อยชัดเจนนะในเรื่องของพวกนี้อ่ะแต่ว่าในเรื่องตัวนี้ครับชัดเจนเลยว่า สี่ปีอ่ะเกือบสี่ปีนะ การป้องกันไม่ได้เรื่องไม่แตกต่างอ่ะไม่มีความต่างกันระหว่างกลุ่มกินยาหลอกกับกินน้ำมันปลาแต่โรคเอ่อขอโทษการเต้นหัวใจ AF เนี่ยนะครับ AF เนี่ยไม่ใช่ Academy Fantasia นะนะครับก็คือหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยพบสูงขึ้นอย่างชัดเจน โดยพบในกลุ่มที่กินน้ำมันปลา สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ คือร้อยคนเจอสองคนกับกลุ่มที่กินน้ำมันหลอกเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าเทียบกันร้อยคนนี่คือประมาณสักหนึ่ง หนึ่งคนนะอ่ะเขาเทียบแล้วหารกันประมาณ หนึ่งจุดหกเก้า เท่าและอันเนี้ยดูเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญ นะเปรียบเทียบกันแล้วก็คือว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นประมาณสักสองเท่าอ่ะเอาง่ายๆจากหนึ่งคนเป็นสองคนอันนี้ถือว่าถือว่าร้อยคนเจอเจอเจอสองเจอหนึ่งก็ถือว่าเยอะเนาะอ่ะทีนี้อันนี้ก็คิดว่ามีน้ำหนักไหมมีเพราะว่าค่าสถิติอะไรเนี่ยมีนัยสำคัญหมดเลยถ้าใครเคยเรียนสถิติมานะค่า p value เนี่ยน้อยกว่า จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้ถือว่ามีนัยสำคัญนะครับทีนี้อันนี้เนี่ยฟังดูแล้วน่ากลัวไหม โดยส่วนตัวยังขอต้องบอกงี้ว่ายังเฉยๆยังเฉยๆเพราะว่ามันมีมันมีจุดประเด็นอยู่หลายเรื่องนะครับนะหมายความว่าถ้าหากว่าจะนำไปอธิบายกับคนทั้งโลก มันจะบอกได้ว่า คนทั้งโลกถ้าเกิดคุณกินน้ำมันปลาสี่กรัมเนี่ยนะคุณจะเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะคำตอบคือผิดนะ ผิดเพราะว่างานวิจัยนี้ไม่ได้ทำกับคนทั่วไปทำกับคนที่มีความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ดังนั้นจะไปเหมารวมอ่ะไม่ได้เพราะเรายังไม่เคยรู้นะ นอกจากมีการทำจริงๆในคนปกติจริงๆคนปกติกับคนที่เป็นโรคหัวใจการตอบสนองอาจจะไม่เหมือนกันคือไม่มีใครรู้ไง แต่จะไปเหมารวมไงฉันจะเหมารวมก่อนว่าก็คือคนเหมือนกันอ่ะมันไม่ได้นะ นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าเกิดใครที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดอยู่จะกินสูงๆต้องระวังนะแล้วความเสี่ยงเท่าไหร่ความเสี่ยงคือหนึ่ง หนึ่งเท่าอ่ะหรือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราก็ชั่งชั่งน้ำหนักดู คือถ้าเกิดสมมติว่ากินน้ำมันหลอกมีอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่กินน้ำมันปลาเข้าไปสี่กรัมแล้วหัวใจเต้นผิดจังหวะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่ออันเนี้ย อันเนี้ยไม่ควรกิน นึกนึกนึกภาพตามนะไม่ควรกินดังนั้นการจะนำไปใช้กับอันนี้ควรนำไปใช้กับควรนำไปใช้กับคนไข้โรคหัวใจเท่านั้นแล้วให้เขาไปชั่งความเสี่ยงเอาเองว่าคุณคิดว่าความเสี่ยงแค่นี้มันประมาณไหนนะครับยังไม่จบนะครับงาน paper นี้อ้างอิงสี่ paper paper ที่สองครับ paper ที่สองเป็นการวิจัยในกลุ่มงานวิจัยที่เรียกว่า Reduce Reduce ไอ ที Trial นะครับนะอันนี้ทำในคน แปดพัน กว่าคน แปดพัน กว่าคนก็ไม่น้อยนะนะครับแล้วอันนี้เนี่ยใช้โดสที่สูงเหมือนกันคือ high dose สี่กรัมเหมือนกันแล้วเทียบกับน้ำมันหลอกคือน้ำมัน mineral oil คือน้ำมัน น้ำมันแร่นะครับนะ mineral oil นะครับ อันนี้ สี่จุดเก้า ปีเกือบห้าปี นะครับพบว่านะครับการกิน อี พี เอ ลดนะครับลดโรคหลอดเลือดหัวใจเมื่อเทียบกับกินน้ำมันหลอกเห็นไหมพอระยะเวลานานขึ้นผลลัพธ์อะไรบางอย่างเห็นบางอย่างแล้วนะคือป้องกันความเสี่ยงคือกินเพื่อป้องกันความเสี่ยงไม่ให้มันมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกอันนี้คือในคนในกลุ่มคนที่ที่เป็นโรค อันนี้เขาไม่ได้บอกนะโรคหัวใจหรือเปล่านะแต่ป้องกันได้นะ แต่ระยะเวลานานขึ้นนะเห็นยังนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใครอ้างอิงงานวิจัยอะไรใดๆก็ตามไปอ่านดูก่อนอย่าเพิ่งเชื่อนะเพราะว่าเราชอบเหมาไง นะทดลองสี่ปี กินแล้วไม่ได้ผลเลยไม่ได้ผลคือวงเล็บสี่ปีนะถ้าสิบปีไม่รู้ ยี่สิบปีไม่รู้สามสิบปีไม่รู้เพราะยังไม่รู้มีงานถ้ามีงานวิจัยเมื่อไหร่ที่ทำยี่สิบ สามสิบปีค่อยเชื่อ แต่มันยังไม่มีไงอ่า แล้วอันนี้ผลลัพธ์คล้ายกันก็คือเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดไอ้ขอโทษเพิ่มความเสี่ยงหัวใจเต้นผิดจังหวะ AF จาก ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ สามจุดเก้า คือประมาณสักสองเท่าเอาพูดได้ง่าย นะครับเพราะฉะนั้นขนาดสูงเพิ่มนะทีนี้งานจะมีน้ำหนักเมื่อทำซ้ำๆในคนหลายๆกลุ่มที่เปลี่ยนไปนะแล้วจำนวนคนมากขึ้นแล้วผลลัพธ์ตัวเลขใกล้เคียงกันอันนี้ถือว่าเชื่อถือได้ดังนั้นกินน้ำมันปลาและหัวใจเต้นผิดจังหวะ เชื่อถือได้ไหมเชื่อถือได้นะครับแต่วงเล็บขนาดสูงนะครับในขนาดสูงสอง สองชิ้นแล้วนะจำนวนคนเยอะด้วยนะครับ เพิ่มความเสี่ยงจริง แล้วสองนะครับมีโรคหัวใจอยู่หรือเปล่านะครับ ในแง่ของการป้องกันอันนึงระยะสั้นไม่ป้องกันอันนี้ระยะระยะยาวขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะป้องกันนะก็ต้องมานั่งเทียบความเสี่ยงดูความเสี่ยงคืออ่ะดูแล้วประมาณสัก เกือบเท่าตัวนะ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด คล้ายๆกับอันแรกเลย อ่ะดังนั้นในแง่ของการกินน้ำมันปลาแล้วหัวใจเต้นผิดจังหวะมีความมีส่วนจริงนะครับแต่จริงแค่ครึ่งเดียวนะก็คืออะไรหนึ่งขนาดสูงสองในกลุ่มคนที่เป็นโรคหัวใจนะครับเนาะแล้วความเสี่ยงมีประมาณเท่านี้นะครับร้อยคนเกิดห้าคนเมื่อเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งร้อยคนเขาเกิดเองอยู่แล้วโดยไม่กินน้ำมันปลาเนี่ยสี่คน อ่ะห้ากับสี่อ่ะห้า ห้าจุดสามกับ สามจุดเก้า ห้ากับสี่คนนะเพิ่มขึ้นมาคนหนึ่งนะ อ่าความเสี่ยงประมาณนี้เป็นนึกดูเอางานวิจัยที่สามครับน่าสนใจนะครับทดลองในคนพันคนและเพิ่งเป็นโรคหัวใจเห็นไหมงานวิจัยส่วนใหญ่คือทำในคนโรคหัวใจหมดเลยไม่ใช่คนปกตินะแต่จะเอาไปเหมารวมกับคนปกติไม่รู้ นะไม่ได้นะครับ อันนี้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มเหมือนกันแต่กลุ่มนี้กินแบบขนาดปานกลางเมื่อกี้ขนาดสูงคือสี่กรัมนะอันนี้ปานกลางคือ หนึ่งจุดแปด เอาตรงหมอกินเองจะไม่ถึง หนึ่งจุดแปด กรัมเลยประมาณหนึ่งกรัมก็หรูแล้วนะครับอันนี้ขนาดปานกลาง หนึ่งจุดแปด กรัม นะเทียบกับกลุ่มไหนกินน้ำมันข้าวโพดเหมือนกัน corn oil เหมือนกัน อันนี้ทดสอบแค่สองปีครับสั้นกว่าเดิม พบว่าการป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดไม่ต่างอ่ะแน่นอนสองปีมันไม่ต่างอยู่แล้วเมื่อกี้สี่ปียังไม่ต่างเลยนะครับแต่ห้าปีไม่แน่นะ แต่จะบอกว่าห้าปีต่างก็ไม่รู้เพราะนี่มัน หนึ่งจุดแปด เมื่อกี้มันสี่จะเทียบกันไม่ได้เลยนะ นะครับ อ่ะเขาบอกว่านะครับในกลุ่มคนนะครับ ในกลุ่มคนที่กินน้ำมันปลา มีหัวใจเต้นผิดจังหวะ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่กิน สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อความเสี่ยงเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปด เท่า คือประมาณดูแล้ว สองเท่า โอ้ ขนาดกลางก็เพิ่มเนาะอืมอันนี้คนพันคนความน่าเชื่อถือน้อยกว่าหมื่น แต่ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือคือค่าสถิติครับมันคือ ศูนย์จุดศูนย์หก นะมันเกือบจะมีนัยยะสำคัญอันนี้มันยังไม่มีนัยยะสำคัญหมายความว่า sample size หรือจำนวนคนที่เข้ามางานวิจัยมันน้อยเกินไปนิดนึง แต่ก็ดูเหมือนว่าอ่าขนาดกลางๆเป็นโรคหัวใจนะมีความเสี่ยงนิดๆอ่าหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่แน่ใจแต่มีแนวโน้มนะบอกว่ามีแนวโน้ม นะนะครับแล้วจะมาเหมารวมกับคนทั้งโลกที่เป็นคนปกติหรือไม่ได้เป็นโรคหัวใจได้หรือเปล่ายังไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้แต่ในคนเป็นโรคหัวใจใช้ paper อันนี้ได้ใช้ paper นี้ได้แต่อันนี้ตัวเลขอันนี้ยังไม่มีความสำคัญทางนัยสถิติ เห็นไหมว่าเวลาอ่านงานวิจัยเนี่ยต้องมันมีมีรายละเอียดเยอะว่ากว่าจะเชื่อถือเนี่ยมันต้องมีน้ำหนักอะไรยังไงบ้าง งานวิจัยสุดท้ายอันนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน คนครับ นะหมื่น หมื่นสองพันคน กินน้ำมันปลาขนาดปกติ คือพวกเราคงกินประมาณนี้แหละ แปดร้อยสี่สิบ มิลลิกรัม โดยมีองค์ประกอบของ อี พี เอ ดี เอช เอ คือประมาณ หนึ่ง กรัมอะเอาง่ายๆนะครับ กลุ่มหนึ่งกินนะครับ หมื่นสองพัน และอีกกลุ่มหนึ่งไม่กินนะครับ อีก หมื่นสองพัน โอ้ อันนี้ สองหมื่นสี่พัน นะ ไม่ใช่เอา หมื่นสองพัน มาแบ่งแบ่งครึ่งนะ อันนี้ติดตามไป ห้า ปี นะครับ ห้า ปี พบว่าการเกิดหัวใจเต้นผิดปกติ ทั้งสองกลุ่มคือ เจ็ดจุดสอง กับ หกจุดหก ซึ่งเทียบแล้วไม่แตกต่างเลยคือ หนึ่งจุดศูนย์เก้า เท่า ก็คือกินกับไม่กินก็ไม่ต่างอ่ะ เจ็ดจุดสอง กับ หกจุดหก แทบจะไม่ต่าง นะครับนะ แต่นัยสำคัญทางสถิติเนี่ยเขาก็บอกว่ายังไม่ค่อยชัดเพราะค่า P ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เองนะครับ ผลสรุปของ paper อันนั้นที่มีคนอ้างอิงกันเยอะๆนะครับเขาเขียนเอาไว้แล้วเลยนะครับนะว่านะทั้งสี่งานวิจัยเนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนแต่มีน้ำหนักอยู่อันแรกอันเดียวเลย มีน้ำหนักมากๆอันที่สอง support ซึ่งกันและกัน ว่าการเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะสัมพันธ์กับปริมาณที่กิน ต้องกินสูงๆเหมือนหลายคนเนี่ยพอฟังเสร็จปุ๊บอู้จะกินแค่เม็ดหนึ่งอู้ตกใจอู้เขาบอกว่าน้ำมันปลาน่ากลัวอย่างพูดอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โห นะกระต่ายเขาเรียกกระต่ายตื่นตูมอ่ะเข้าใจคำว่ากระต่ายตื่นตูมไหม นะครับนะเพราะเมื่อกี้อีกินแปดร้อยกว่าเนี่ยโดสไม่มีความต่างเลยกินห้าปีด้วยนะตัวเองเพิ่งไปซื้อมากินสักปีหนึ่งอุ้ยพอเขาบอกน้ำมันปลากินแล้วหัวใจเต้นเอากับเขาบ้างเลยเชียวเนี่ยอย่ากลัวไม่ทันสมัย <laughs> ใช่ไหมครับนะ ยังไม่ต้องกังวลนะครับนะจากงานวิจัยแค่นี้ยังไม่ต้องกังวล แต่ถ้าคนที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดกินขนาดสูงใช้งานวิจัยอันนี้อ้างอิงได้อ่ะมันมันมันอ่านอย่างนี้นะงานวิจัยเขาอ่านกันมันมันต้องแปลอย่างเงี้ยมันถึงจะถูกอะนะครับเพราะฉะนั้นขนาดสี่กรัมเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับคือความเสี่ยงเพิ่มขึ้นสองเท่าสองเท่าเท่าไหร่จาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น สองเปอร์เซ็นต์ คือร้อยคนเจอหนึ่งเพิ่มเป็นร้อยคนเจอสองคนนะครับนะ แต่ถ้าเกิดขนาดปานกลางคือ หนึ่งจุดแปด กรัม ยังไม่ proof เพราะค่าสถิติไม่ค่อยชัดเจน แต่ในขนาดปกตินะครับแปดร้อยสี่สิบขนาดทั่วไปอันนี้นี่นะครับไม่เพิ่มความเสี่ยงเลยนะครับไม่เพิ่มความเสี่ยงเลยนะครับนะแล้วก็เขาก็บอกว่านะครับดังนั้นผลสรุปก็คงจะสรุปได้ว่าการทานน้ำมันปลาเนี่ย นะครับนะทานเพื่ออะไรเหรอ ย้อนกลับไปดูในคลิปเรื่องของเอ่อการอักเสบที่หมอเล่าเรื่องการอักเสบนำไปสู่ความเสื่อมนะครับการอักเสบที่นำไปสู่ความเสื่อมปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือการบริโภคอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งโอเมก้าหกในอาหารแปรรูปในอาหาร modern diet ในปัจจุบันเนี่ย มันเยอะมากนะครับทำให้กระตุ้นการอักเสบตลอดเวลาดังนั้นเราต้องลดน้ำมันโอเมก้าหกลงแล้วเพิ่ม omega สามครับ เพราะ omega สามเนี่ย fish oil น้ำมันปลาก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งยังมีทางเลือกอื่นๆอย่างเช่น flaxseed นะครับนะนอกจาก omega สาม fish oil ยังมี krill oil นะไว้วันหลังจะเล่าเรื่อง krill oil ให้ฟังนะครับ krill oil krill แปลว่าลูกกุ้งลูกปลาหรือเคยบ้านเราเนี่ยแหละเป็นน้ำมันจากลูกกุ้งลูกปลาไม่ใช่จากปลาทะเลนะครับนะก็มี omega สามด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คำถามคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยเพิ่มความเสี่ยง ขอโทษเอามาใช้ในการช่วยชะลอการอักเสบได้หรือไม่ยังคงใช้ช่วยอยู่นะครับยังคงใช้ช่วยอยู่ แต่เอาไปรักษาโรคหัวใจและหลอดเลือดไหมไม่ป้องกันได้ไหมต้องดูกันระยะยาวนะขนาดเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเมื่อกี้ตามเอกสารนะในคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดอยู่แล้วการกินขนาดสูงต้องระวังเพราะหลักฐานมัดตัวแน่นหนาค่อนข้างชัดเจน แล้วมันอาจจะมีคำอธิบายอะไรบางอย่างก็ได้ว่าเออเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วหัวใจมันอาจจะเต้นไปกระตุ้นอะไรสักอย่างแต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเหมือนกันซึ่งอันนี้ยังตอบไม่ได้นะ คือคนที่ไม่เป็นโรคหัวใจอาจจะเป็นแบบคนคนเป็นโรคหัวใจก็ได้ไม่มีใครรู้เพราะยังไม่มีการศึกษาต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่จะไปเหมารวมกันตอนนี้ยังเหมาไม่ได้แต่คำถามคือถ้าเรานะครับถ้าเราเนี่ยเป็นคนปกติเราจะกินน้ำมันปลาไปถึงสี่กรัมเพื่ออะไรอะเปลืองตังค์นะครับทางที่ดีเนี่ยนะครับคือกินเพื่อจะให้มัน balance กับโอเมก้าหกที่เรากินเยอะๆก็ไม่แนะนำนะเพราะหมอเคยบอกแล้วไงว่าสิ่งที่ดีคือลดโอเมก้าหกให้มากขึ้นแล้วทาน omega สามเสริมเข้าไปนิดหน่อยซึ่งประมาณ หนึ่งถึงสอง กรัมอะไรแค่นี้ก็หรูแล้วหรูเลิศแล้วนะเอาตรงๆแค่นี้ก็เปลืองตังค์เยอะแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องกินเยอะขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นโดยโดยส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่า ยังไม่มี งานวิจัยอันนี้ยังไม่สามารถหักล้าง concept หรือทฤษฎีที่บอกว่าเออไม่ควรกินน้ำมันปลานะเพราะอันตรายมากกว่านะครับยังไงก็ตามในทฤษฎีของการต้านการอักเสบนั้นนะก็ยังมีบทบาทที่สำคัญอยู่นะครับแต่จะป้องกันระยะยาวก็ต้องดูกันไปยาวๆแหละว่าชะลอการเสื่อมการอักเสบอะไรได้จริงหรือเปล่าและส่วนใหญ่แล้วปัญหาของการเสื่อมการอักเสบไม่ได้เกิดจาก factor เดียวนะมันเกิดจากหลาย factor มากเลยนะครับเนาะวันนี้ฟังกันแล้วน่าจะสบายใจกันขึ้นเนาะหลายคนเนี่ยโอ้ฟังเสร็จน้ำมันปลาโอ้เอาไงดีเอาไปเขวี้ยงทิ้งดีไหมเอายังไงดีนะแต่แตกตื่นตูมอะนะครับมีสตินะฟังดีๆนะครับไว้วันหลังมี paper อะไรที่เป็นแบบนี้เดี๋ยวจะมานั่งวิเคราะห์ให้ฟังคือวิเคราะห์อ่านแบบอ่านแบบบทความที่เขาเขียนที่ถูกต้องนะไม่ใช่ไม่ใช่สรุปลวกๆแล้วก็เอาไปเหมารวมทั้งหมดอันเนี้ย ในทางงานวิจัยหรือนักสถิติเขาเรียกว่าคุณเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเอาไปแปลผลผิดนะภาษาทางวิจัยเขาเรียกว่า external validation หรือ generalizability เนี่ยผิดนะครับนะคือคือการจะเอาผลสรุปงานวิจัยนี้ไปใช้กับงานกับกับใครก็ตามเนี่ยมันต้องต้องดูว่ามันแมทช์กันจริงหรือเปล่าจะเหมารวมอย่างนั้นได้จริงไหมตีความถูกหรือผิดซึ่งอันนี้คือเป็นปัญหาที่เจอบ่อยครับในการอ่านงานวิจัยแล้วนำไปใช้ในการแปลผลผิดแล้วก็เกิดกระแสข่าวลืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับเนาะสวัสดีครับพี่หมอกำลังออกกำลังกายแล้วอ่าดีเลยครับนะตอนนี้กำลังอ่าอ่าอะไรอ่ะต้นปีมาพูดเรื่องออกกำลังกายออกกำลังกายกันใหญ่เลยเนาะเดี๋ยวพอเปลี่ยนเป็นอาหารเสริมเดี๋ยวกินอาหารเสริมก็ใหญ่เลยเนาะนะคือแบบ พูดเรื่องอะไรเดี๋ยวก็จะสร้างกระแสอะไรบางอย่างใช่ไหมแต่เราไม่ได้เป็นคนสร้างกระแสนะครับเราเอาเรื่องมาเล่าความรู้ไปเรื่อยๆครับเล่านู่นเล่านั่นเล่านี่นะเก็บเล็กผสมน้อยไปกับชีวิตประจำวันนะครับสำหรับเด็กทานเท่าไหร่ครับสามารถคำนวณได้ไหมครับจริงๆแล้วก็ประมาณสัก ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ประมาณนี้แหละนะทั่วๆไปแล้วก็ลดโอเมก้าหกด้วยนะ omega สามจากพืชกับปลาให้ผลลัพธ์เหมือนกันไหมไม่เหมือนครับ omega สามจากพืชเนี่ยมักจะเป็น alpha linolenic acid นะครับซึ่งร่างกายต้องไปเปลี่ยนเป็น อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ก่อนส่วนใหญ่แล้วถ้าเรากินอาหารไม่ดีหรือสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงการเปลี่ยนน้อยครับนะมันเปลี่ยนได้น้อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ omega สามเลยอะไรประมาณนี้เดี๋ยววันหลังไว้วันหลังจะเล่าให้ฟังว่า omega สามจากพืชเนี่ยมันใช้ทดแทนจากสัตว์แต่ทดแทนได้จริงหรือเปล่านะครับนะพี่ขนมเอาใจช่วยดูแห้งก็ไม่เสียหายอะไรอะไรแห้งอีกแล้วนะครับเราเป็นคนชอบอ่านย้อนอ่านเมนย้อนนะนะครับออฟอฟออะไรอ่ะพี่พล <laughs> พิมพ์อะไรครับผมใส่เผลอพิมพ์นะครับคุณหมอครับอ่านเจอเรื่องอาหารเสริม เอ็น เอ็ม เอ็น เป็นอนุพันธ์ บี สาม จะทานแล้วสดชื่นจริงไหมครับอ่าไว้หวังจะเล่ามันอยู่ในกลุ่มเรื่อง เอ็น เอ ดี ครับ N M เอ่อ เอ็น เอ ดี นะเรื่อง เอ็น เอ ดี นะครับนะก็คือ เอ็น เอ็ม เอ็น นี่แหละนะครับก็เป็นตัวที่คือเอาง่ายๆวิตามิน บี สาม อ่ะมันเป็นตัวจุดเริ่มต้นของพลังการเผาผลาญพลังงานเวลาเรากินคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเข้าไปอ่ะมันต้องใช้วิตามินวิตามินที่เผาผลาญช่วงแรกๆจะเป็นต้นๆเลยนะครับ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม อะไรประมาณนี้ บี สาม เป็นตัวที่มักจะมีปัญหาเป็นประเด็นแล้วก็มันเป็นตัวสร้างพลังงานเขาเรียกว่า เอ็น เอ ดี หรือ เอ็น เอ ดี พี เอช เนี่ยนะครับนะ เอ็น เอ ดี เอช เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเทรนด์ใหม่อันหนึ่งที่กำลังพูดถึงเรื่องของวิตามิน บี สาม นะครับทุกคนวันนี้ต้องไปดูแห้งตึกที่บ้านป้าหนมอยู่แก๊งมาวางระเบิดตำรวจนักข่าวเพียบไว้ไปดูแห้งนะ อ๋อตึกที่ป้าหนมอยู่แก๊งมาวางระเบิดเลยเหรอทำไมล่ะไม่พอใจเรื่องอะไรกันล่ะ <laughs> ตัวตึงแห่งสต็อกโฮล์มป้าขนมไปมีศัตรูอะไรกับใครเขาหรือเปล่านะครับสวัสดีครับคุณอัมพรเกรดหรือคุณภาพน้ำมันปลาที่ระบุในงานวิจัย เออเขาไม่ได้เขียนอีกนะครับเขาไม่ได้เขียนว่าเกรดอะไรแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเขาเรียกว่า pharmaceutical grade นะครับนะไม่ใช่เกรดคือเป็นเกรดที่อันนี้คุณจรุวิทย์แบบพูดได้ดีนะคือน้ำมันปลามันมีสามเกรดนะก็คือเกรดแบบ ราคาถูกมากพวกนี้มักจะมีสารปนเปื้อนโดยเฉพาะโลหะหนักเยอะไม่ควรซื้อทานราคาถูกนะถูกกว่าถูกกว่าลูกอมบ้านเราสี่เม็ดบาทอะไรเงี้ยซื้อเป็นไหเลยนะ พวกนี้มันเป็นการทำปลากระป๋องแล้วได้หนังปลาเอามาปั๊ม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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเกรดที่ขายกันอยู่ทั่วไปเราเรียกว่าเป็น pharmaceutical grade เกรดพวกนี้ดีหน่อยนะเอาโลหะหนักเอาอะไรออกไปนะครับแต่ประเด็นคือมันมีสารบางอย่างที่อาจจะเอาออกไม่หมดซึ่งอันนี้เขาก็ปล่อยให้ใช้ได้นะซึ่งเราก็กินกินหยุดหยุดเอาแต่มันจะมีเกรด high grade ซึ่งอันนี้จะแพงกว่าปกติเม็ดหนึ่งตกประมาณสักห้าหกเจ็ดบาทเลยนะครับเมื่อเทียบกับแบบเกรดทั่วไปนะอันนี้จะ purify เลยสามารถกินต่อเนื่องได้ดังนั้นในสารเหล่านี้หรือเปล่าถ้ามันปริมาณมากขึ้นมันสะสมนานๆมันทำให้เกิดปัญหาหรือเปล่าเอออันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งอาจอาจจะอธิบายได้ก็ได้ในใน paper เขาไม่ได้เขียนนะอันนี้หมอพูดเองนะครับนะ สวัสดีครับคุณอันนาวเซอร์นะครับคุณแบงค์หายไปนานเลยคุณอูดี้เนฟฟิลสวัสดีครับวันนี้ขอดูย้อนหลังได้เลยครับคุณเพนสจีสวัสดีครับคุณบุญคุณอาบีรินคุณหมอคะ เอ็น เอ ซี ที่เป็นวิตามินแบบเม็ดกับที่เป็นยาเม็ดฟูละลายน้ำ ละลายเสมหะได้เหมือนกันแล้วก็เป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอนได้เหมือนกันครับคุณแท็บเอคุณพูดจังสวัสดีครับน้ำมันปลาช่วยบำรุงสมองจริงไหมครับ เป็นส่วนองค์ประกอบอันหนึ่งของเซลล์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 ผนังเซลล์ทั้งหลายนะครับซึ่ง ต้องพูดว่าเราไม่ได้พูดน้ำมันปลาดีกว่าเราพูดว่า อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ดีกว่านะซึ่งในน้ำมันปลาจะมีเยอะแต่มันมีแหล่งอื่นๆที่มี อี พี เอ ดี เอช เอ นะไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังคุณพลสวัสดีครับคุณดีดานะครับคุณไอรินนะครับคุณเพนนภาคุณเอ่อออนนาลดการอักเสบระดับเซลล์ได้ใช่ไหมครับใช่ครับนะ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ นะนะครับช่วงนี้คุณหมอหน้าเด็กไปทำอะไรมาครับก็แค่ตัดผมใหม่เองนะครับแล้วก็ใส่เสื้อใหม่อะไรอย่างนี้นะแล้วก็ปีใหม่ไง <laughs> นะครับคือทุกปีเราควรต้องเด็กลงใช่ไหมไม่ใช่ทุกปีเราแก่ลงนะครับนะเมื่อตอนปลายปีหมอพูดแล้วว่าสัญญาณการแก่มีอะไรไปเช็คเนาะทุกๆปีเนี่ยหมอเองเนี่ยจะตรวจเช็คสุขภาพประจำปีด้วยตัวเองนะผลตรวจเจาะเลือดเออวันหลังจะเล่าให้ฟังเรื่องการอ่านผลเจาะเลือดของตัวเองดีไหมนะครับว่าเวลาไปตรวจสุขภาพประจำปีเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับแล้วควรจะดูยังไงแล้วจะปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงนะครับสวัสดีครับคุณพิก้าคุณอรนาคุณนวลอนงคุณอยากรู้พอดีเลยอ่าวันนี้คงจะเคลียร์เนาะใครเพิ่งเข้ามาก็ไปดูย้อนหลังนะครับคุณวันเพ็ญกินอยู่พอดีเลยค่ะกินกินหยุดหยุดไม่มีการปกติโอเคน้ำมันปลาน้ำมันตับปลามีหลายอย่างน้ำมันปลาคือน้ำมันจากหนังปลาเป็นมันใต้ปลาจะมี อี พี เอ ดี เอช เอ omega สามน้ำมันตับปลาได้จากตับของปลาจะมีวิตามิน A คนละเรื่องนะเมื่อกี้น้ำมันนะวิตามิน A กับวิตามิน D เหมาะสำหรับเด็กคนโตไม่เหมาะนะครับเพราะว่า มีวิตามิน D ที่ดีก็จริงแต่วิตามิน A เกินจะเกิดพิษนะครับนะคุณรัชนีกรสวัสดีครับคุณนนนงคุณหมอคุณพึ่งครูพึ่งนะครับนะคุณนาวันเพนอ่าโอเคเอาละนะครับสวัสดีครับคุณลักกี้เลิฟวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับคุณวิไลทานมานานมากค่ะวันละสี่แคปสี่แคปเท่าไหร่อ่ะสัก พันหนึ่งมั้งพันห้าได้ไหมนะครับวันนี้กลับมาจากทำงานรู้สึกพลังหมดค่ะคุณหมออ้าวสู้ๆส่งพลังให้นะครับนะ นอนหลับพักผ่อนนะครับแล้วก็ลดความเครียดนะครับพยายามเลิกออกพยายามออกกำลังกายบ้างนะครับค่อยๆบูสต์ตัวเองนะครับอาหารส่งอาหารเสริมแล้วฟื้นกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับเนาะขอให้ปลอดภัยค่ะพระขนมระวังตัวนะอ่านมา น้ำมันปลาลดไขมันในเลือดได้หรือเปล่าครับหรือไม่ได้แค่ไหนมีงานวิจัยเกี่ยวกับ อี พี เอ ดี เอช เอ นะครับปริมาณสูงเหมือนกันนะนะครับแต่ว่ามักจะทานร่วมกับตัวอื่นจะได้ผลดีกว่านะครับในการลดพวกไตรกลีเซอไรด์ในการลดคอเลสเตอรอลอะไรอย่างนี้นะครับนะสวัสดีครับพี่ติ๋วกำลังออกกำลังกายอ่านอ่านไปแล้วนะครับบ๊ายบายคุณหมอสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับใครชอบกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดด้วยนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่แจ้งเตือนครับแล้วอาจจะได้มาฟังในช่วงแชทสดกันนะครับน้ำมันปลา ทานน้ำมันปลามานานติดกันสักสองอาทิตย์จะมีเลือดออกเวลาถ่ายหรือบางทีฉี่ออกมา ออกมาเออมันทำให้เลือดหยุดยากนะครับเพราะถ้าเลือดหยุดยากอาจจะลดปริมาณลงได้นะครับเนาะโอเคครับวันนี้ฝากช่อง Anti-Aging by Doctor Mart ด้วยนะครับแล้วก็ช่อง Dr.Mart ทั้งสองช่องนะครับช่องที่นำเสนอในคอนเซ็ปต์ที่ว่า Your body is the best doctor ร่างกายของคุณคือหมอที่ดีที่สุดในโลกมาเรียนรู้ทำความรู้จักกับเขาเสริมเขาให้แข็งแรงอย่าทำอะไรที่บั่นทอนเขาเพื่อให้เขาดูแลเซลล์ของเราไปได้นานเท่านานให้เซลล์ของเรามีศักยภาพสูงสุดเท่าที่ควรจะเป็นนะไม่เหี่ยวไม่เสื่อมไม่แก่เร็วกว่าวัยอันควรนะครับเพื่อให้เรามีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตโอเคนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ